แจกเทคนิคการเรียนออนไลน์ยังไง ให้เก่งไวเก่งเร็วติดเทอร์โบติด speed แบบมืออาชีพ ต่อให้เป็นเด็กหลังห้องก็กลายเป็นเซียนได้ภายใน 1 วัน การเรียนมีอยู่ 6 ระดับด้วยกันนะคะ ระดับแรกก็คือคิด บางคนเขาเก่งจากการคิดต่อยอดไอเดียต่างๆ ไม่ว่าจะได้ยินได้ฟังได้เห็นอะไรมา เขาก็สามารถที่จะแปลงไอเดียให้กลายเป็นเงินล้านได้ อย่างที่2นะคะ เขาเรียกว่าการฟัง ระดับที่2นี้เป็นระดับของคนที่เป็นผู้นำหลายๆคนมีกันนะคะ แล้วก็สร้างความสำเร็จให้กับตัวเขา เช่น บารักโอบามาอย่างนี้นะคะ ระดับที่3เขาเรียกว่าการอ่านนะคะ และการอ่านเนี่ยขอยกให้เป็นวอร์เรน บัฟเฟตต์เลยนะคะ ก็สามารถที่จะสร้างความสำเร็จให้กับคุณได้เหมือนกัน ไม่ว่าคุณจะไม่ถนัดการเรียนแบบอื่นเลย แต่ถ้าคุณชอบอ่าน คุณก็กลายเป็นคนหนึ่งที่สำเร็จได้เหมือนกันค่ะนะคะ ระดับที่4เขาเรียกว่าการเขียน อย่างเพื่อนของคุณหนิงเองก็เป็นนักเขียนนะคะ แล้วก็สามารถที่จะมีหนังสือของตัวเอง ขายบน Amazon ด้วย นี่แหละค่ะ ไม่ถนัดอย่างอื่น แต่ถนัดเขียนก็สำเร็จได้เหมือนกันนะคะ ระดับที่5เขาเรียกว่าการสอน อย่างตัวคุณหนิงเองก็ประสบความสำเร็จจากการสอนนะคะ มีลูกศิษย์ หลากหลายประเทศนะคะ แล้วที่สำคัญก็สามารถที่จะสร้างความสำเร็จให้กับเราได้ การสอนเนี่ยมันสามารถที่จะ เขาเรียกว่าชี้วัดหรือว่าวิเคราะห์ความสามารถของตัวเองด้วยนะคะ ว่าไอสิ่งที่เราเรียนมา ไอสิ่งที่เราได้ยินได้ฟังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการคิดฟังอ่านเขียนเนี่ยนะคะ ทั้งหมดเลย ทั้งทุกระดับเลยที่เราได้ใช้เนี่ย สุดท้ายแล้วมันได้ผลลัพธ์จริงๆไหม นั่นก็คือ feedback จากลูกศิษย์ของเราที่มาเรียนกับเรา หรือว่าเวลาที่เราไลฟ์สดคอมเมนต์นะคะ จากคนฟังสามารถที่จะบอกเราได้ว่า เอ๊ะ ไอสิ่งที่เราสอนเนี่ยนะคะ เขาได้รับประโยชน์สูงสุดหรือเปล่านะคะ เราส่งสารออกไปเนี่ยนะคะ เขาได้รับกี่เปอร์เซ็นต์ เขาเข้าใจกี่เปอร์เซ็นต์ ระดับสุดท้ายเลยก็คือระดับที่6ก็คือการลงมือทำ แน่นอนค่ะ ระดับที่5กับที่6นี้ถือว่าสำคัญ เพราะถ้าคุณสามารถทำได้ทั้งข้อที่5ข้อที่6นี้ นั่นก็หมายความว่าคุณได้ใช้ทั้งทุกระดับนะคะ แล้วก็ประมวลผลออกมา ผลลัพธ์ก็เท่ากับการเรียนรู้ของคุณนั่นแหละ ลองไปศึกษาดูนะคะ ลองเอาไปพัฒนาดูว่าคุณถนัดแบบไหนนะคะ แล้วก็ใช้ความถนัดของคุณนั้นเป็นจุดเริ่มต้นนะคะ ในการที่จะพัฒนาต่อยอดไปยังสเต็ปอื่นๆ โอเคไหมคะ ก็ฝากไว้สำหรับคลิปนี้สำหรับใครที่อยากจะเรียนออนไลน์ให้เก่งเร็ว ลองเอาไปพัฒนาดูค่ะ